สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับกับข่าวดีล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรหลังจากที่น้องกีต้าร์ได้เผยภาพล่าสุดกับเจมส์จตุรงค์บวกกับคิวงานที่น้องกีต้าร์จากวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 มีนาคม ใส่เสียงที่ห้องอัดสบายใจนะครับ หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตหลายวันติดต่อกันนะครับ ก็จะมีภาพของ 3 ศิลปิน แอม กีตาร์และเจมส์นะครับกำลังชมผลงานใหม่ของน้องแอมอยู่ พร้อมกับท่าเต้นของสองสาวอีกด้วยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ คือภาพความน่ารักล่าสุดที่ได้เตรียมงานให้ FC แฟนคลับได้ชม และติดตามผลงานทั้ง 3 คนได้ที่ช่อง YouTube ของ GMM Grammy Gold Official ได้เลยนะครับ และยังมีอีกข่าวดีล่าสุดนะครับ ในคิวงานของสองศิลปิน สาวสวยน้องกีต้าร์นิภาพรและน้องแอมชลธิชานะครับ ในงานประจำปีศาลเจ้าพ่อกวนอู หาดทรายขาวโพธารามอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ในวันที่ 9 มีนาคม ปี 2567 นี้นะครับ เพราะคุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจากน้องกีต้าร์นิภาพรและในวันที่ 10 มีนาคม ชมคอนเสิร์ตจากน้องแอมชลธิชา ในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ และนี่ก็คือข่าวดีล่าสุดของ 2 ศิลปินสาวสวยจาก GMM Grammy Gold นะครับ สวัสดีครับ